สวัสดีครับ Let's go friday วันนี้จะพาไปดู 5 ที่เที่ยวห้ามพลาดจันทบุรี ก่อนอื่นฝากกดติดตามและเข้าไปดูคลิปเต็มได้ในช่องนะครับ เริ่มจากจุดชมวิวเนินนางพญา จุดชมวิวยอดฮิตที่แนะนำว่าต้องมาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ จะได้ภาพสวยๆกลับไปแน่นอน ไปต่อกันที่วัดปากน้ำแขมหนู หรือโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินที่นักท่องเที่ยวรู้จักกัน ซึ่งโบสถ์แห่งนี้มีอายุถึง 111 ปี มีความงดงามทั้งภายนอกและก็ภายในเลยนะครับนับว่าเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เลย ไปต่อกันที่ริมผาคาเฟ่ คาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในวัดเกาะเปิด สามารถจอดรถภายในบริเวณวัด แล้วเดินขึ้นเขามานิดหน่อยก็จะถึง คาเฟ่นี้มีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆ เตรียม memory กล้องไว้เยอะๆนะครับ น้ำตกพริ้วซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้ว เป็นหนึ่งในน้ำตกที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ซึ่งนอกจากธรรมชาติอันสวยงาม น้ำใสไหลเย็นสดชื่น ยังมีปลาพวงหิน หรือปลาพวงที่ทุกคนเรียกกันเยอะมากๆ มันทุกคนมาต่อเท้านะครับ ตัวใหญ่ๆจะไม่ยุ่งกับเรา ปิดท้ายกันที่อาสนวิหารพระแม่มารี หรือโบสถ์คาทอลิกจันทบุรี โบสถ์ซึ่งมีอายุมากกว่า 300 ปี ซึ่งนอกจากจะได้ชมความสวยงามภายนอกแล้ว ภายในโบสถ์ยังประดับด้วยรูปภาพต่างๆ และองค์แม่พระที่ประดับด้วยพลอยกว่า 200,000 เม็ดหรือกว่า 20,000 กะรัต